รวมบทความชุด ก่อนสายพิมพ์จะสูญพันธุ์ อินไซด์ เพชรพระอุมา เป็นการบอกให้ท่านผู้อ่านได้ทราบความจริงทั้งหมดในการเขียนนวนิยายเรื่องนี้ออกมาชนิดไม่มีอะไรปิดบังเลย ไม่ใช่เอาเพชรพระอุมาทั้งสองภาคมาย่อให้ท่านอ่านซ้ำแต่เป็นการตีแผ่ถึงเบื้องหน้าเบื้องลึกและเบื้องหลังทุกด้านเกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของนวนิยายเรื่องนี้และอธิบายความในใจให้ท่านได้รับทราบไว้ในแต่ละขั้นตอนที่เขียน พนมเทียน อินไซด์ เพชรพระอุมาภาค 2 เบื้องหลัง บทที่ 1 เรื่องของเมตรหลาและกิโลเมตรไมล์ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะออกตัวทำความเข้าใจกับท่านผู้อ่านเรื่องนี้สักหน่อยก็คือถ้าท่านเป็นคนช่างสังเกตท่านจะเห็นคำพูดจาในเรื่องหรือคำบรรยายก็ดีเมื่อเอ่ยถึงระยะทางบางทีก็บอกระยะเป็นเมตรหรือกิโลเมตรอันเป็นการนิยมวัดของคนไทยซึ่งแต่แรกเริ่มทีเดียวเราก็เอามาจากมาตราเมตริกของยุโรปจนเคยชิน แต่บางทีก็บอกระยะเป็นหลาหรือเป็นไมล์อันเป็นการวัดระยะแบบอเมริกัน ซึ่งถ้าท่านเป็นคนละเอียดถี่ถ้วนประเภทแฟนพันธุ์แท้อาจมีข้อกังขาหรือท้วงมาว่าจะเอายังไงกันแน่ในเรื่องระยะทางนี่จะเอาเมตรกิโลเมตรหรือหลาไมล์กันแน่ ท่านนี่เป็นปุจฉาหรือคำถามก็จะขอวิสัชนาคือตอบดังนี้ ในเพชรพระอุมาภาคหนึ่งนั้นจะใช้มาตราการวัดระยะทางไม่ว่าจะเป็นในคำบรรยายหรือในคำพูดของตัวละครเป็นมาตราเมตริก คือใช้เมตรและกิโลเมตรโดยเหตุผลในข้อที่ว่าคณะเดินป่าทั้งหมดยกเว้นมาเรียฮอฟมันล้วนเป็นคนไทยทั้งนั้นและพวกเราคนไทยส่วนใหญ่จะคุ้นกับมาตราวัดระยะแบบเมตริกเป็นอย่างดี จะคำนวณถูกว่า1เมตรควรยาวแค่ไหน1กิโลเมตรควรยาวแค่ไหน ครั้นมาภาค 2คณะนายจ้างของรพินเป็นคนอเมริกัน ซึ่งคนอเมริกันนั้นจะใช้มาตราการวัดระยะเป็นหลาและไมล์ เพราะถ้าบอกเป็นมาตราเมตริกที่พวกเขาไม่นิยมใช้กันพวกเขาก็จะงงและต้องมาเสียเวลาคิดเทียบมาตราว่า1หลานั้นมันสั้นหรือยาวกว่าเมตรสักเท่าไหร่ เท่ากับที่กิโลเมตรนั้นมันจะสั้นยาวกว่าไมล์สักแค่ไหน จึงเพื่อให้เรื่องดูสมจริงสมจังขึ้นในภาค 2นี้ผู้เขียนจึงใช้หลาและไมล์แทนที่จะใช้เมตรและกิโลเมตร 1,000 เมตรยาวเท่ากับ1กิโลเมตรคนไทยเราทราบดีกะถูก 1,760 หลายาวเท่ากับ1ไมล์ คนไทยทั่วๆไปมักจะนึกไม่ออกว่ามันแค่ไหนกันแน่เพราะไม่ค่อยนิยมใช้กัน อันมาตราหลานั้นแขกหรือจีนขายผ้าวัดกันได้ชำนาญรู้ว่ามันยาวแค่ไหนสายเทปสำหรับวัดผ้านั้นก็มีแต่สายเทปสำหรับวัดไมล์ไม่มีใครบ้าทำเพราะมันยาวเกินไปส่วนไม้สำหรับวัดความยาวเป็นเมตรก็มีอีกเหมือนกันเท่าๆกับไม้ที่วัดความยาวเป็นกิโลเมตรไม่มีใครบ้าทำกันเหมือนกัน ความสูงของคนเราก็เหมือนกันยุโรปมักจะวัดเป็นเซนติเมตรเช่น180เซนติเมตรก็เท่ากับ6ฟุตพอดีส่วนอเมริกันนั้นจะวัดเป็นนิ้วเช่น5ฟุต12นิ้วหรือ6ฟุต ก็สุดแล้วแต่ ในขณะเดียวกันท่านผู้อ่านที่อ่านละเอียดละเอียดก็อาจค้นพบว่าในภาค 2นี้ไม่ใช่จะใช้หลาหรือไมล์อย่างเดียวแต่บางทีก็พบกับคำว่าเมตรและกิโลเมตรปะปนเข้ามาด้วยเหมือนกัน และก็อาจจะมีคำถามหรือนึกขำๆอยู่ในใจทำนองว่าคนแต่งเรื่องจะเอาอย่างไงกันแน่ในเรื่องการวัดระยะทางจะเอาแบบอเมริกันหรือจะเอาแบบยุโรปกันแน่เพราะดูเหมือนกับว่ามันจะปนเปกันยุ่งไปหมด ผมขอทำความเข้าใจดังนี้ครับแม้จะเป็นเรื่องเพียงปลีกย่อยเล็กน้อยก็ตาม 1. ถ้ารพินพูดกับนายจ้างอเมริกันของเขาโดยประโยคที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดก็จะใช้คำว่าหลาหรือไมล์เพื่อเจ้านายของเขาจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น 2. ถ้าเป็นเหตุการณ์ตอนที่รพินพูดกับพรรคพวกอันเป็นคนไทยด้วยกันก็จะกลับมาเป็นมาตราเมตริก คือเมตรหรือกิโลเมตรทันทีอย่างเช่นพูดกับเชิดวุฒิหรือพรานพื้นเมืองของเขาเช่นบุญคำจันเกิดเสย 3. ในขณะเดียวกันถ้าฝ่ายนายจ้างอเมริกันพูดกับเขาหรือพูดกันเองก็จะใช้คำว่าหลา ยาร์ดหรือไมล์ตามที่พวกตนถนัด 4. ถ้าเป็นพวกลูกหาบอันเป็นคนป่าคนดงจริงๆเช่นข้ายินหรือสางปารพินก็จะให้พวกนั้นเข้าใจได้ง่ายๆโดยบอกระยะเป็นวาแทนที่จะบอกอัตราเป็นมาตราวัดแบบสากลทั่วๆไป ซึ่งเจ้าพวกนั้นอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง 5. ในขณะเดียวกัน ถ้าเป็นคำบรรยายหรือพรรณนาโดยเป็นของผมผู้เขียนที่จะสื่อให้ท่านผู้อ่านทราบก็จะบอกเป็นมาตราเมตริกซึ่งพวกเราคนไทยที่อ่านเรื่องนี้เป็นภาษาไทยเข้าใจกันดีอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าท่านจะทำเป็นแกล้งโง่ถามผมว่า1เมตรจะเป็นกี่หลา2กิโลเมตรเท่ากับกี่ไมล์ เด็กในชั้นมัธยมต้นในยุคก่อนกึ่งพุทธกาลรู้กันหมดทุกคนครับคือ1เมตรนั้นจะยาวเท่ากับ 1.094 หลาหรือหลากว่าๆซึ่งก็แปลว่าเมตรนั้นยาวกว่าหลาเล็กน้อย และ1กิโลเมตรก็จะยาวเท่ากับ 0.6214 ไมล์ คือไม่ถึง1ไมล์ อันแปลว่า1กิโลเมตรนั้น สั้นกว่า1ไมล์ แถมท้ายเกี่ยวกับมาตราวัดระยะชนิดนี้อีกนิดนะครับไหนๆก็พูดมาถึงเรื่องนี้แล้วสังเกตไหมครับว่ามาตราวัดความเร็วของรถยนต์ที่ติดอยู่บนหน้าปัดของรถยนต์นั้นจะแบ่งออกเป็น2ชนิด ชนิดที่1ถ้ารถยนต์คันนั้นผลิตในสหรัฐหรือใช้งานอยู่ในสหรัฐมาตราวัดความเร็วจะบอกเป็นไมล์ต่อชั่วโมง ชนิดที่2ถ้ารถยนต์คันนั้นผลิตในยุโรปหรือในแถบถิ่นที่นิยมมาตราวัดเป็นระบบเมตริก ความเร็วของเข็มในหน้าปัดก็จะบอกเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็มีอยู่2ชนิดนี้เท่านั้นแหละครับ จะอย่างไรก็ตามถ้าพนมเทียนเป็นนักผลิตรถยนต์ก็จะทำหน้าปัดบอกความเร็วเป็นวาแทนที่จะเป็นกิโลเมตรหรือไมล์เพื่อสำหรับให้ขยินกับสั่งป๋าขับถ้าเขาอยากจะขับรถยนต์ภายหลังจากได้รับเลือกเป็นสสหรือสวของประเทศหล่มช้างหรือประเทศห้วยเสือร้องแล้วไม่ใช่ประเทศไทยนะครับเพราะประเทศไทยนั้นเจริญกว่าประเทศหล่มช้างหรือประเทศห้วยเสือร้องพอสมควร ที่ดูเหมือนจะออกนอกเรื่องนอกราวแบบนี้ความจริงมันก็เกี่ยวโยงอยู่กับเรื่องซึ่งในเนื้อเรื่องไม่มีโอกาสได้อธิบายไว้ให้กระจ่างชัดนัก ก็เพิ่งจะมีโอกาสมาอธิบายไว้ในอินไซด์ เพชรพระอุมาภาค 2นี่แหละ